สบายดีสวัสดีพี่น้องสวัสดีพี่น้องนะคะสวัสดีพี่น้องวันิเนี่ยสบายดีพี่น้องเมนี่แอนยูบจิอันนั้นมาสัมผัสเมล์เรืองมืกันแล้วเมนี่กะนี่เมนี่ละติวซันนาะมีสัมผัสเมล์เรืองเนาะพี่น้องเนาะสัมผัสยังแหล่ะราหลุดตอนสัมผัสดี๋ยวตอนนี้ชิไปหาหัวก่อนนะพี่น้องป๊าดไม่จืดพักพี่เนาะไม่จืดได้บวกอองไม่้ด้วยนะเออเอื่อบอกว่าเห็ุแบบนี้อีกแล้ว เอออ้ยตอ้อดนึพักสวนสักคันจะอันงามๆเลยอ่ดอเดาเรื่องพักข้าวทองนี้ดอกดาเรื่องพ่มันนี่ยมีอันเป็นไดมีอันนบชิปดูกันยังมีอันกระเพาะขื่นกระเพาะขึ้นเลยๆได้กินพิษกระเพาะกินกาแฟมันตี ินเอพแทรุกน่เบ่งดูของกินะจกเทีอามาขายของกินพี่น้องขายเพียงกินนะโอ้หมูไก่พวกกินเนาะบะเนี่ยโบะข้ามนแนี่อือจีอ้าวอยู่เรียนเดี๋ยวว่าก้อยเป็ดิก้อยเป็ดเนี่ยันพวกกินก้อยเป็ดบ่ตอนนี้ดิ้สิไปห้างวันนะได้มาสัมผัสไม่ได้ ไม่่ารมีมมานบมไดพี่น้องบานพี่น้องล่มยูบ่กสีล่มด้เนาะพอยู่เขาเพื่อนอันนั้นีวิตทุกทัาหน่อยอันเพือเพ่กับไปไปก็มีเรื่อง่ะมือกล่องกล่องแซนับเยพอยากจ้างก็จ้างได้ด้มือได้อันดีมออกงานด้สิไอ้มือกล่องให้ มื่กล่องแถวว่มีพี่นนอะคือมีอยู่แต่มันแบบมันวองเพราะว่าบองเพราะว่าอายุซีชิฟายมันกับออกหน่อมแม่โมเมนแถวเหียนนะพี่นนาะมันวองไอ้พี่ภาพไปหัางหัวน่าดอ่้างหน้าแคมบาดอ้าวแม่ของแม่อ้าวคำแม่หรู้ลมแห้งดิบอันนี้นะแมียดัวไปไหมไชะแตบอ่ะแต่ังหัวหงขัะต่างไปมานหนาเพท้งหน้าแคมบาดผู้ควยตุแมเขาอ่ะแม่บอกคุยจะแต่ะ ไปสเตนะแค้นกระลงสองหาตัวสามสี่ห้าเฮ้ยต่างอยู่ไปไรคั้วก็จะได้เลยั่วจะขึ้นมาขึ้นเองมัว้าคือบวมาัว้ามาบางมึงบวมีดินพี่เนาะพี่นอสนิทกั ดินนั่นก็เลี้ยงกับบกไก่นั่นเอกนองนอนเผาเลยเด็กงัวะกันดิเป็นมาหอดสอแล้วสอหนาบะในได้งูันเด็กเอามาหนีกำลังสีมันล่มเด็กงัวมันกับเมื่อวานเมื่อวานแค่สีูฝ่ายเ่ายเด็กงูอ่

Lũ đi đèn Lên, lên, lên Lên, lại lên, lên Dẻ mất của tôi rồi bạn Đi khao, đi khao đây đi Khao đây บอะไปทางใตู้ชมฟ้าเวร์มาแต่ขายเนไท่มดแดงผู้ักหิวแลวแม่ดัชออนแห่งแดงแรง้วขไหนยู่ดูนะครับวัน่นอย่ามาเหมืนกันอลม่ดนี่ทำมน่เ่า ก็ตัวหน่อยท่านเจ้ท่านหน่อยพี่เนาะเอ้ยขายตัวลาตัวลาโปแพทย์ขายตัวละหมื่นหมื่นปลายหมื่นปลายไม่สี่เอาปลายโยนเอือหมื่นปลายเลยเอาไม้น่ะหมื่นปลายได้กเจ้าสื่อขายเท่านาะเอาไม้หนี่งขวดได้ผมว่าเอาไรน้ำกลดหน่อนะ đê không ai P'no <laughs> bảo <hành. cười> bảo Phùn giặt sơn lẽ tôi nói thằng Je, ôi nhà chửi thiệt phèo nhà chửi, à cầy nguội gìn งัวมาไม่ครบงัวลดเลี่ยีงัวปล่เนี่ยเั่น้มุงดอดมนเล้นี่มาเลยนังขาวเดียวแดงแดงไว้ไว้งวเถอสีขาวนามาเอ้า บกขาวได้มันสีเสืองอีเด้งแรงแรงแรงไงแดงเพิ่นอยากเสืองแหละพี่น้อยฮะผู้บ่าวเลยเด่นีลเรียบร้อยบ่นีกเองดี๋ยวเดี๋ยวขาเรียบร้อยแล้วอีมุ่งหน่อยห้วยหัวไม่แดงอยากเสืองอ่ะไม่แดงไงแดงหน่อยนางขาวนางเอ็นประทูซิ่งหัว อันนี้อันนี้น้องนั่งอิงอันนี้น้องนั่งอิงยิมหวานยิมหวานก่อนบัดนึงอ่ะน้องนั่งอิงยิมหวานดีนะพี่เนะก้าตัวนะจ๊ะก้าตัวมีแต่พันเจ๋อเจ๋อคลายตัวระมือกัวคืองัวคนใหญ่เนี่ยคล้ายตัวระมื่นตายแต่หมื่นกี่วะแม่ไม่เหลืออ้าโอ้โหเยอะอะเฟสใหญ่ก่อนเฟสใหญ่ก่อน เอาแพรก่อนเปลหัวใจเอาไว้ข้างในหน่าอินตอนนี้อย่าแม่ตล็อกแอันนี้ว่านก่อนกลัวว่าเธอจะพี่น้องหลังจากที่เ่าไปไล่งัวมากขาคอกเนาะอย่างตอนแรกนี่ยงวมันชิมมาตามแคมบาดบางมือเอ็นกับมาเองบางมือกับตงรงใดไปไล่นะพี่น้องวันนี้นะมันอยากมาว่าอยู่เพราะอากาศมันลมบานพี่น้องไปนเนาะสภาพอากาศ เดี๋ยววันนี้ชิมาสัมผัสมีเลี้ยงมือกล่องนะพี่น้องมีเอฟซีวดีมขึ้นมาเยี่เลี้ยงกุ้ยอยู่บนนู่นพี่น้องอยู่ด้แม่เยี่เลี้ยงเป็นแต่หน้าตาเอ่ยหน้าตาหน้าดังมู่ใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวให้หน่อยยิงในกล่องนะเฮ้ยหน้านด,ดังดังแวงยิงในทางแนวพญายดอนเนาะก็เลยชิมาสัมผัสมีเลี้ยงตามคำท้ามที่พี่น้องเอฟซีท้ามขมานในน่าร้ายคากนกับยากษ์หูเนาะเดี๋ยวชิถามเพูนว่าแม่อันจะแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่สอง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 ปีแสดงว่าดีมันสาเนาะพี่น้อง ยืมถาเอาตามอายุจริงๆกับซัซีเนาะซัดซีถาไม่เอญญายุ่ใส่พิษกับเส้าหานะแสดงวันดิมกับกายมีเรื่องมาสองปีซ้ำสองปีสองปีงปงปเนาะมีเรื่องต่อยงานต่อันอยุ่ซัดสองดิมซัดซีเส้าหาแหละมีพี่น้องเอฟซีไล่คนเป็นห่วงเนาะน้องดิมท้องได้สิตแต่งงานท้องได้ฉีดมีครอบครัวแตมีสายแน่นเนาะ <laughs> <laughs> จะหน่อยอันเถากอนได้คนว่าแม่จะหน,น,น่อยเอาลูกหง่ะแบบเมื่อนี้ดิมก็เลยสีดอันเออไม่ต้องจะแต่งงานอนะ ตอนจะแต่งงานแบบจะไปเห็นอีพอยดึกยุงเทปพบลักจิตกทมเนะจ๊ะตอนนั้นมีเรื่องพนักงานยุงเทพไปเห็นงานยุงเทปมันเดือนสามพันบาทตอนนั้นตอนนั้นเอาอันนั้นแต่งงานแล้วก็ตอนเขาไปแหลๆได้สนะไปแหละเงินเดือนหาหล่อมีเรื่องไปแหลงเต้ใช่ไสามสิบสามสิบกว่าปีที่แล้วเลยเนาะแค่สามสิบปีอล้วก็ต่อมากับสอง รายการตอนที่แต่งงานไอ้ฝนเงินเดือน3,000ไปเฮงานนั่นน่ะโรงงานมีแตงโมไปแหลกๆกะลีน่ะเปาเอาใช่ป่ะเปาหอมันันเครืงจมีมีเครืงจักอันซอันเดียวในโรงงานเปาอมีแตงมแล้วเปาปัคุมือเขาเจ้ามีันแนวเปลมจะเจรแล้วเลอันตอ22หลงจากแต่งงานแต่งอยู่บาน เยอะกว่า <MA H AR B AN> มาบ้านมาบ้านน่พี่น้องแล้วก็มามาแต่งงานอยู่บ้านหลังจากนั้นแต่งงานแล้วก็ไปอีกว่าไหมไปอีกไปอีกถกือผ้าเออทองทอง,ทอง,งดินตอนอยี้เสียไปเห็นงานบ้านทองตอนอยู่ไทยบะอยู่ไทยหาเดือนแต่มา <MA H AR S 2> หาทองทองดินตอนอยู่ไทยอลไรก็หาเดื่อยกต่มาบ้านนะพี่น้องมามาออกลูกรวมามาคลอดลูกมาออกลูกวันนี้เอิร์เนาะมาออกลูกอยู่บ้านหลังจากออกลูกได้เสีนไ แล้วก็ได้อันได้นี่แล้วพญอดอนป้ายอีกป้ายแล้วการนังดีมเกิดได้สามเดือนแล้วก็เอาป้ายลงเทไปอีกโอ้ดีมดีมผจญภัยเตี้ยหน่อยได้อไหม่น้องขี่เห่อขี่เห่าสามเดือนนังเดีมเนาะโอ้ขี่เห่อขว่บประคองหนามข้นหนามพองเนาะเจ๊วเจ๊วเจ๊วก็นางโรดไปน้ำมูอีกบัดนี้นะเว้นด้วยอันดานตำรวจ ตะก,กี้กตะก,กี้นะพี่น้องแบบว่ายังว่าท่านมีพา<อ>สปอรทในี่แบบไปกลายเป็นคนแบบว่ลาลักลอบลักลอบเข้าเมืองในพี่น้องย้อนอดีตเดิมคุ้มเหมือนีนสบายแล้วนะคุ้มเหมือนีนมีพาสปอร์ตมีบัตรแห่งงานไปถึงตองตำกนะ้อนไม้เนาะแต่ตะก,กี้นะซร้างชุดกระปีที่แล้วก็มีแต่ลักลอบไปแล้วเนาะพี่น้อยังเลี้ยงกับไวมีบ้านแล้วก็ลัดไปแล้วแสดงว่าอันอันเฮาน่ะปราะจนภัยแต่ยังหน่อยพี่น้องพี่เดือแต่จนอายุสร้างพี่วะสร้างเดือนแล้วห้าไปยุ้งเทปแต่แต่ เดือพีปีสองเดือนกลับมาอีกกลับมาเลยพี่น้องเออดีมอยู่กรุงเทพยอยู่แต่งเตจ้ามเอยจะหอดปีปลายแสดงว่าดีมอาศัยอยู่กรุงเทพยเต้เล็กหน่อยนะพี่น้องเนาะดีมนะพี่น้องมีเอฟซีวันทั้งดีมนะเท้าแล้วอันแสดงมีลูกยางเดิมพี่น้องเอ้ยบางคนอันมูวลุนเดียวดีมเสื้อว่ามันกะยังมาทันหล่าหอดเวลาเนาะ บางคนมูรุนเดียวกันขัเจ่ากับมีเอฟซีเป็นห่วงนะแบบเพ็นไปก็มูไม่ได้เข้าแบบแตงงานบางคนกับแตยอดแตงกัลังแตงบางคนกับบางคนกับมีลูกคนหนึ่งบางคนกับชองคนบางคนกับสามคนได้พี่น้องมูรุนเดียวกันเนาะไม่กับข้นแล้วแต่อันแบบว่าเส้นหนึงเสนแน่นไฟมันน้พี่น้องข้นแต่ส่วนอันแต่ละส่วนของชีวิตไฟมันน่พี่น้องบางคนแตงแล้วเลิกแล้วก็มีเนาะแต่บางคนกับแตงกับสายสชีวิตอยู่น้ำกันแบบอันนี้เนาะไม่กับขนแล้วแต่บางคนนะพี่น้องบางคนเลิกกันได้ ไม่กันเต่แบบวิธีชีวิตของแต่ละคนกับแตกต่างกันไปนะพี่น้องแต่ว่าดีมกะถือวายอยู่ในเกียนที่ว่าทายขาไปกันเล็กหน่อยกับอู้เว่าเอื่อยเนี่ยเท้าเลเดอร์เท้าเลเดอร์ะไก็หมูดีมต่ละคนรุ่นเดียวกันกันยังมีอยู่คนระทันแตงกันดีนพี่น้องแต่ส่วนร้ายหน่ะสีแตงไร้กลัวเนาะสีมีมีครอบครัวแล้วนะพี่น้องแต่งานแล้วมีมีลูกอันคือหมูดีมกะมีลูกลูกเขาจะจใหไ่และสีหาปีบางคนกับลูก 7-8ปีแล้วก็มีนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าดิมกะดิมว่าสักอันสำหรับตอนนี้นะในความคิดตอนนี้คือว่าดิมถาสูงสุดดิมสิบโบโบเกินสามชิบหนสิแตงบโบเกินสามินาะพี่น้อง,ออาองถาหอดมือเดียวกับสิมาเองแหละแต่ว่าสุงมวว่า,า,มมานะถามเมนโบได้ดีนะถาเมนสิแตงรีกับโ,โเกินสามสิบเนาะเดี๋ยวสิทำานเรื่องกันไม่อยากได้เคลื่อเลยปรเด็นเอออย่าได้แลาะ <laughs> เออโหแม่นอ้อยีบมันเป็นลูกเคยบาะนี่ไม ah ีเลี Sabbath ้ยงมีเล like, so ี the way, the ้ยงอันอยากเลี้ยงล้านแล้วเจ้าพี่น้องเพราะว่าเห็นแต่เด็กในคุมในคุมดีมนะจะล้านนะสิอันดินแต่กับไม่อิงพี่น้องแบบว่ามีเด็กหน่อยเด็กหน่อยคนเดียวเนี่ยในคุมนะลูกนะเศร้าน้องเศร้าอดนะดิแบบว่ามีเด็กหน่อยหยอกนะว่าแต่คนเขกับไก่หลายซุ้มปันทองซุ้มเขีมซุ้มพวงพักไก่เมื่อไรเนาะพี่น้องยังแต่เศร้าอิงแหล่ยในคุมหยอกนะก็แหล่นี่ก็แหลแพงก็เลยยอกก็ได้แพงเนาะ เดี๋ยวมีเลี้ยงจะหน่อยบวเกินซ้ำชีพเอาหายในนอนลานนลยนะพี่น้องเนาะ,นนะ <c oughs> ได้โยกเลยโยกก็ได้แน,น่น <c oughs> อกซ้ายเน่ยหอนมือเดี๋ก็ได้เองเนาะวีวพี่น้อง Fc บางคนถามว่า Fc ก็จะอันก็จะเซ <c oughs> ลล์เนี่ยต้องเรียมถาแต่งงานนะอันอย,ายายาบีลงคลิปไปย่างเด้อจ้หน่อยอัน Fc c o อ hark เจ้านายเลสติ้งโรคได้แค่จ่าก็มีเฮ่ๆฮ่ต้องถาดิมด่มดิ่งกับโบโบนี่บบตัวแน่นอนพี่น้องถาดิมถาดิมแต่งงานดิมกับชีลงคลิป บอกพี่น้อง FC นอถหาทุกวันตะแ eng นะดิมกัอยากเก็บความทรงจำมี FC หลายคนขจากัอยากคือฉีดีใจน้ำดีนอถหาที่ติดตามดิมมาช่วงเวลาดีมีขอพุ่งนะบางคนขาเจ้าอาจจะมีคนขาเจ้าอยากอยากอันดีใจน้ำห้าวบางคนกะเลยติดตามกับโมฮูคือกันนะพี่น้องนอทแต่ว่าถามีดิมกับบอลิดบังแน่นอนนะพี่น้องทามีงานแต่งเด็กสิไายตั้งแต่ต้นจนหอดอันจบงานหายพี่น้อง FC บิ่งเลยเนาะตอนนี้กะยังแบบว่าอยู่ก็ขอพุ่งอยู่นาะพี่น้องยัง ยังโอ้ยเพิ่นยังห่วงพ่อห่วงแม่อยู่พี่น้องเพิ่นแต่งงานไปเพิ่นสิออเพือนไปไปป้าพ่อแม่เพิ่นว่ายังเลี้ยงพ่อแม่ก่อนยังแบบว่ายังอันใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวก่อนยังหาเงินอันเบิ่งแยงพ่อแม่เนาะพี่น้องยังน้องนุงยังเฮียอยู่นะดิมก็เลยคิดถึงจุดนี้ที่ว่าดิมยังบ่ทันแต่งงานถ้าดิมอยากอยากแต่งก็ได้พี่น้องเอ้ยก็คือสิมีอยู่นเพิ่นเอาแต่ว่าเฮาตอนนี้เฮาก็เลยแบบว่ายัง ยังมีพ่อเมทีต้องเบิงแงงด้วยเลยน้องดิมไปหักกระฮียนมอหนึ่งมาซองชิมกับบัวท่าจบเนาะก็ยังแบบไปต้องอันนี้อยู่นะเบิงแงงอยู่เนาะก็เลยว่าเป็นเหตุผลที่ว่ายังปันท่องแม่ท่านอันนี้เอ้ยยังยมวัดซองอยู่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าดิมยังบัวทัาแหละอันนี้เนาะพี่น้องยังบัวท่าละแต่งงานในน้าพี่น้องก็มีเรื่องอะได้แน่นอนร้านบวกกันซ้ำชิฟบวกกันอายุซ้ำชิฟเนาะถ้าเกินซ้ำชิฟไปมันกับมีลูกอยางคือพี่น้องเอฟซีว้าวเลยเนาะปิดไปเนาะอันนี้พี่น้อง แต่สมัยตะกี้กันอันนี้เนาะแตลําบากหลายสมัยตะกี้มันก็อันนี้แน่เนาะพี่น้องหลายคนก็อันนี้เนาะมันก็บ่ค่อยอันนี้พ่อแม่ก็เสียแต่มีเรื่องอันนี้เนาะแต่สะหน่อยยังบ่ฮู้เพียงะน่่นแม่ะอ่อนพี่น้องยังแม่มีเรื่องเสียตั้งแต่แม่ะอ่อนยังน้อยๆแล้วก็มีลูกหลายคนแน่พี่น้องสถาอันตะกี้กอึดเข้าอุดหน้าว่าซั่นซะ มันบอกคือแต่เดี๋ยวนี้เนาะเดี๋ยวนี้กะไข่เน่เนาะพี่น้องเนาะเออเดี๋ยวนี้มันกะมีหลายหล,ลายแนวกินเนาะมีพี่ซังกะมีเนาะตะกอนบ,บ่มีบม่บมีขนมขายได้พี่นอ้องสมัยตะกี้บ้านยังเลี้ยงมีเลี้ยงกินเพ่ทสไงกินเพ่สแม่จะว่าก้อยบ้างกินก้อยก็ไปกินก้อยก็ตั้งเขพี่น้องตั้งเขากินก้อยกระเพีงตั้งเขาเนาะอันมีพี่น้องเอฟซีทำว่าบอด้ไปเยี่ยมพี่น้องเอฟซีฟังเป็นเดน๋ยวไปเยี่ยมพี่น้องฟังไทยปะ เดี๋ยวหมดโควิดเนาะอย่าไปอยู่พี่น้องเดี๋ยนี้แหอย่าไปงุดง็ดอยู่ด้านบ่เปิบ่เนื่องจากพยานแล้วพี่น้องอก็อยู่อย่าไปแล้วหาพี่หาน้องอันขนาดมยทยเสียบางนยังบ่ได้ไปเนาะเดี๋ยวหมดโควิดเดี๋ยวสิยามปะเกิดอยู่สกลนครสกลนครแล้วก็ยามลุงอยู่ยโสธรเนาะพี่น้องใกล้น้องหานบ่พี่น้องสกลนครสกลนครแม่นแล้วทแม่นบ่ ได้กับศไปยามีแต่พี่น้องไปเป็น fc ฟังไทยนะพาเทียร์เนเดอร์ผาเทียร์เนเดอร์เนาะไปโย่เด้เสกภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องเนาะไปจีได้ป้ายและตอนนั้นนางโย่ข้าวหนึ่งแบบว่าก็จะเอาปิ๊ดดานมาเนี่ยนะพยานโควิดเลยพี่น้องเวลาหนั้นก็บม่มีเรื่องกับไปโย่ไปโย่เนาะไปมุดาหานนะไม่มีเรื่องไปไปเท่านึงบ่ะชื่ช่องเถื่อว่ะช่องเถื่อที่เราพาจะไปนะคิดที่ว่าไปเทียรไทยปีนี้บริเทียรปีปลายเลยพี่น้องเพราะว่ามันดานปิดย้อนโควิดเนาะพี่น้อง พี S <S <two> ่น้องอยากกับคุณยังกะคอมเมนต์มาเดินได้สีสัมผัสเมยเหลืองแต่อยังคุณยังกะคอมเมนต์มาเดินจ้าพี่น้องสําหรับคิมมี่กะบ่มมียังลายนะพี่น้องเป็นคลิปนางวาวสบายสไตล์เมยเหลืองสัมผัสเมยเหลืองนะพี่น้องเนาะเพิ่นแบบว่าอันเพิ่นก็อยากได้ยูแต่ว่าตอนนี้กะดิมก็ยังเห็ดมุงหนากับเห็ดคลิปเห็ดนียังพี่เนาะก็ยังเบิ่งแยงครอบครัวอยู่พี่น้องเออยังยังบุท่านไะไว่าสีอันนี้เนาะยังเบิ่งน้องเบิ่งนงอยู่ สำหรับคลิปนี้อะอย่าใหู้เลอย่าให้อาวยูน้อเห็นเห็นเห็นแต่ร้านคนอื่นเนาะนะเดี๋ยวหัวหนุ่มได้ใิเอาหารดอกเพิ่งสรซัมชิฟแน่นอน้าเลยสำหรับคลิปนี้ดิมกะฝากไว้สักนิดเด้อพี่น้องทำมากกับฝากกดไลค์กดแชร์ลังใจมีเรื่องเลยเดินมือกล่องประจำสองได้ถ้าเพื่อมีงานกะอยากให้เป็นมือกล่องหายกันซึ่งกาที่ตอเดินมือใด้ยิมมือได้ไปทายคลิปได้ช้อายไปเป็นมือกล่องหายสายไปแล้วก็สายมาจนกลายเป็นแบบมือกล่องจำเป็นเลยจนมาหอดมือกล่อง แซนซับแต่พี่น้องไปธรรมดาแล้วถามว่ามีเรื่องกับว่ามีดีมเนมือนี้เนาะเป็นทั้งโมเป็นนั <c oughs> ่งเอื iv ่อยเป็นทั้งไปมีเคียงกับไปนันเดียรเนาะพี่น้องเออเดี๋ยวมีพี่น้องเอฟทีอันท้าวว่าเฮานะอันวิรลกรรมตอนท้ายยังหน่อยเฮาเป็นคนมึนอยู่มั้ยบอนั่งเดมอะเป็นคนแบบบอกบอกเลยเพื่อนพ้องเลยพี่น้องบอกว่าหายไปเพื่อกับยูเห็นัวพี่น้องแสดงว่าอันดีอย่นะเป็นคนบนดื้อได้อันนี้ว่าม่ว่าไม่ยินเรื่องมันหยองเด้อเดี๋ยวเปรียบเทียบดีมก็ดีมด้วยใช่ไหม อันบอกว่าโบมีก็คือว่าโบกับหูกที่บอดายแล้โบมีก็คือหายมี่ดีอย่างนั้นโบมีก็เออว่าโบมีก็คือยุทธตอนยัหน่อยห้าอันแบบสมมติว่าเไปอันฮักไปห้องเยนห้ามึับอดาเงินไปห้องเย็นเ้าก็ไปอยูไหมกับไปบอบอบอคัดบอหน่บอคัดบอแต่จังหน่อยให้ให้นั่งยี่เสดก็นั่งอยู่หันบะบอกบ่าหายไปหน้ามาสิมาค้ากับยุทธแลวแว่าเป็นคนบ่อนอดสวนงายแจ้งหน่อยนะแหน่แน่แน่แ เลยกะอันดื่มบ่สึกตานด้วยความคิดนิดหน่อยดื่มรู้สึกว่าดื่มดื่มบ่ได้มึนนะพี่น้องให้มีเรื่องว่า้เนาะว่าดมมึนหรือบ่วิกรรมบ่บ่ค่อยบ่ค่อยมีหลายวิกรรมดมยังน้อยนะอยู่เนาะ FC มาแต่โดดนก็ธรรมดาพี่น้องบ่อันนี้ดอกเพิ่นก็สิฮู้จักเองและเพิ่นก็แบบคนบ่ปางีได แต่คำว่าเป็นยููทบแต่คำว่าเป็นยูทูบเบอร์นี่ข่วมอายตะกี้ดิมคนที่อายเด้พี่น้องแบบทั<ว>้งหมดว่าวววไปในบา้านนั่แบบเห็นคนยืนเฉยดิมสีเว้นเว้นเว่นเว่นทั้งหมดสิไปซื้อของกิ่นเห็นคนก็จะนั่งจุ่มกันดิมสีมสโคโคไกลๆบัดหลังจากนั้นมากลายเป็นแบบว่า <c oughs> กลายเป็นแบบมันเปลี่ยนไปเองเนอะพี่น้องมันเปลี่ยนไปตามการเวลา่าบาลูกมือของการเปลีล่ยนไปตามกฎเกณฑ์ทราไม้ตายหมดและฉะนั้นมาเป็นยูทูบเบอร์นี่กลายเป็นแบบว่าว่าวแบบว่าพี่น้องเอฟซีว่าหู้งูเมย์บววกลายเป็นวาแบบไพพนนะี่้องวาแบบ ว่าเอาได้ตลอดน่ะเขาใจมั้ไปกรุงเทพ่ก็จะว่าสองปีท้าแต่ว่าโอเคท้าแต่จ่ายแล่วเจอเพียเงียบวันนี้แบบว่าเวียนฟันยังน้อพี่น้องโอ้ยสำหรับพี่น้องกระจบอีกพี่น้องถ้าอยากหูยยังสัมผัสให้สัมผัสมีเรื่องกับคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อไปพบกันใหม่คลิปหน้านาะสวัสดีสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย